สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีฟูลิ่งกำลังจะมา เมื่อเมื่อเมื่อเอ่อสองมื้อที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง ได้จัดต้นดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ซื้อดอกไม้เล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องมา มาตกแต่งนิดนิดๆน้อยๆใส่กระถางน้อยๆ ตั้งไว้หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นผักที่อยู่ใน ในบ้านผักเขานะคะพี่น้อง เขารอดตายมาก็เลยเอาออกมาเหน็บใส่กระถาง เพราะว่า บ่กล้าซื้อดอกไม้มาปลูกหลาย มันยังหนาวอยู่นะคะเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นดอกไม้ปีที่แล้วก็กำลังขึ้นมา ดอกไม้นี่ก็ทนหนาวกำลังเป็นซ้อมดอกขึ้นมา นี่ อีกไม้กระถางนึงอยู่นี่ นี่อีกไม้กระถางนึง นี่ เมื่อเช้านี้ลบห้าองศาค่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาก็ยังรอดอยู่ มันเป็นดอกไม้ทนหนาวเนาะค่ะเนาะนี่ มีเฮ็ดไว้แค่นี้ละค่ะนี่สองกระถาง แล้วก็ กระถางหนึ่งก็อยู่ข้างบน พาพี่น้องมาเบิ่งผัก ที่อยู่ในบ้านผักเนาะค่ะเนาะ อ้อมไก่ไว้ เวลาเอาไก่มากะให้เขาเข้าไปข้างในนี่ ก้นใส่เดือนให้เขากิน นี่เป็น บรรยากาศแปลงผักเขา ซื้อดินมาสี่ถุง ผักของปีที่แล้วค่ะพี่น้องคะ อันนี้เป็นผักของปีที่แล้ว หอมแดง ซื้อหอมแดง มันอาจจะเป็นหอมแดงคล้ายๆหอมแดงน้อยบ้านเฮานะคะพี่น้อง ว่าเสี่ยวมาปลูก แต่ว่าเฮาต้อง เฮาต้องขุดดินซุ้มนี่ค่ะพี่น้อง ผักซุ้มนี่ก็ต้องรื้อออกขุดใหม่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวต้องล้าง ล้างบ้านผักก่อน เพราะว่า มันสกปรกนะคะพี่น้องคะนี่ต้องดึงเคี้ยดึงอย่างของปีที่แล้วมันตายเนาะค่ะเนาะ เราก็ต้องเอาออก ส่วนผักพวกนี้ก็ต้องรื้อออกหมดเลย แล้วก็เอาดินมาใส่ใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ผักสลัดที่เขากาไว้ นี่ สลัดที่เขากาไว้ ก็ยังต้นน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ สองถาดที่เขากาไว้ที่เขาแยกต้นกากันเมื่อนั้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ รอจักหน่อยก่อน แต่ว่ามื้อนี้สิพาไปเฮ็ดหัวค่ะพี่น้อง เก็บไข่ไก่แล้วก็มาเฮ็ดหัวกันเนาะค่ะเนาะ ไปไปเก็บไข่ไก่กันค่ะพี่น้อง คิดว่าเขาสิพาออกไปเลยค่ะพี่น้องเสียใจด้วยวันนี้ไม่ให้ออก ต้นนั้นดอกไม้เขากำลังสิใหญ่ค่ะพี่น้องถ้าพาเขาไปเขาไปเคลียร์ค่ะพี่น้องเมื่อวานนี่เห็นกำลังโผล่มาเยอะเลยต้นดอกไม้เขาอ่ะ โอ้ยช่องนี้มีอยู่ฟองเดียว มื้ออื่นมันสั่งไว้อีกไหมสิบฟอง สิพอป่ะ อันนี้ของเมื่อวานนี่นะ นี่อันนี้เป็นของเมื่อวานนี่นะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นของเมื่อนี้ได้หนึ่งฟอง สองฟอง สามฟอง ปู้หน่วยนี่หน่วยบักใหญ่ปะ พี่น้องเบิ้งหน่วยไข่หน่วยบักใหญ่ สี่ฟองห้าฟอง โอ้พี่น้องมื้อนี้ได้หาฟองเขายังไม่ได้ไข่หมดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสิบใบที่เขาต้องมีให้เขามื้ออื่นนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าได้แล้วสิบเอ็ดใบพอแล้วค่ะพี่น้องพอสำหรับมื้ออื่นแล้ว หืมมันหยังสิมาไข่ติเอาไข่ไข่ซะลูกไข่ สิไข่หรือสิอยากออกไปข้างนอก สิอยากออกไปข้างนอกกันได้เนาะบ่อยออกไปดอกดอกไม้มันได้ตายไปเคลียร์ดอกไม้ตายอ่ะ <laughs> อยู่นี่ละอยู่นี่ละ ป้าค่ะพี่น้องไปที่ไหนไปตัดไม้มาเฮ็ดหัวกันเนาะค่ะเนาะอ้อมเฮ็ดหัวเพื่อความสวยงามกัน อันนี้เป็นหัวที่ลักเฮ็ดค่ะพี่น้องบ่ได้ ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดเองค่ะพี่น้องนี่ มันจะอยู่ตรงบันไดตรงนี้ สานเองค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดครั้งแรก บ่แม่นแบบว่า บ่แม่นเฮ็ดครั้งแรกค่ะพี่น้องรั้วอันหน้าบ้านที่เราเฮ็ดอันนั้นนะเป็นครั้งแรกพอเฮ็ดอันนั้นเสร็จแล้วก็มาเฮ็ดต่อด้วยตรงนี้ ใต้บันไดนี่ นี่ นี่ค่ะพี่น้องก็เป็นนี่ใต้บันไดนี่ ปิดไว้เวลาใบไม้มันพัดเข้าไปนะคะพี่น้องแล้วมันไปกองอยู่ข้างหน้านะเฮาก็ เก็บกวาดลำบากเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันอยู่ข้างในจ้ะ ก็เลยเอามาปิดไว้ อันนี้ก็เฮ็ดต่อมาอีกไหมนี่ ไม้อันนี้ก็เฮ็ดต่อมาอีก ปิดคุถังกะละมัง <laughs> ห่างไว้อยู่ตรงนี้ต้นมะเขือเทศเฮาเนาะค่ะเนาะปลูกต้นมะเขือเทศขึ้นไปนะ กะว่าให้เขาบังบังกะคุห้างเนี่ยค่ะกะคุเฮาซ่อนกันไว้ให้เขาบังไว้เนาะค่ะเนาะ เวลาเฮาเดียวมาก็สิได้สบายหูสบายตาเนี่ยจักหน่อย ที่นี่กะว่าเนี่ยค่ะสิมาเฮ็ดอีกไม้เครื่องทั้งนี้นำนี่เครื่องทั้งนี้ก็สิย้ายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อีหยังออก เนาะค่ะเนาะตอนนี้ยังบ่ทันได้เก็บกวาดเที่ยเพราะว่าลมอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ลมค่ะพี่น้องอาทิตย์หน้าค่อยสิบ่มีลม ก็เฮ็ดไปจังซี่ล่ะเพราะว่าเฮาเก็บกวาดแล้วลมก็พัดมาคือเก่าค่ะพี่น้องลมลมมันพัดมาคือเก่าเพราะว่ามันอยู่อยู่กับป่าเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ อยู่กับป่ามันก็พัดใบไม้พัดหยังมาคือเก่าเฮาก็ ช่วงนี้เฮาก็ปล่อยไปจังซี่ก่อนเฮาก็ ค่อยมาเก็บกวาดทีหลังนี่ แต่ว่าเฮาก็สินี่ล่ะค่ะเฮ็ดใหม่ นี่ เฮ็ดใหม่แบบนี้ล่ะนี่ นี่ล่ะต่อมาจากนี่แล้วนะ ค่ะพี่น้องก็เริ่มหาไม้ มาเฮ็ดต่อต้นเริ่มต้นเนาะค่ะเนาะนี่ ไม้งอค่ะพี่น้องก็เลยเฮ็ดยากได้จักหน่อย เฮาก็หาไม้อยู่หลังบ้านเนาะค่ะเนาะ มาเฮ็ดมันก็เลยตามที่เฮามีล่ะค่ะพี่น้องค่ะได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะ นี่ไม้มันบ่ค่อยตรงค่ะพี่น้องพี่น้อง นี่เห็นบ่ งอๆ ถ้าเบิ่งมันสิออกมาจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องโค้งไม้โค้งสร้างเฮาก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ที่นี่เฮาก็สิมาสอดไม้ค่ะพี่น้อง นี่ไม้ที่ไปตัดมานี่ ตัด เอ่อหอบมา ไม้ กิ่งน้อยๆเนาะค่ะเนาะก็สิมาสอดไปสอดมา นี่ค่ะสอด สอด อันนี้ลงข้างล่างเนาะค่ะเนาะอันนี้สิลงข้างล่างแล้วอันนี้ขึ้นข้างบนแล้ววันนี้อันนี้ก็สิเอาเอาลงข้างล่างเลยค่ะพี่น้อง นี่เอาลงข้างล่างมันก็สิขัดกันเนาะค่ะเนาะไม้ ก็สิขัดกันขัดไปขัดมา อันใดที่มันยาวเราก็ตัดออกเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันใส่ได้เราก็เอามาใส่อีก นี่ค่ะก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะ พี่น้องคะ เสร็จไปแล้วข้างนึงค่ะพี่น้อง ทีนี้เรามาเฮ็ดข้างทางนี้เนาะค่ะเนาะ ยาวไปถึงโน่นเลย ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็น รั้วเฮาที่เฮาเฮ็ดกันเมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะ ก็นี่ล่ะค่ะก็อีกไม้อยู่น้อยนึงเนาะค่ะเนาะ ค่อยสิแล้ว ก็ไปตัดไม้มาแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ ถ้าบ่พอค่อยไปเอาอีก เพราะว่าไม้มันก็อยู่บ่ไกลเศษไม้เนาะค่ะเนาะเล็กๆน้อยๆเอามาเฮ็ดประโยชน์ได้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ละเหลือช่วงต่อมาจากนี้ มีเวลาอยู่ชั่วโมงกว่าฝนสิตก ช่วง เที่ยงบ่ายโมงแดดก็สิออกอีกถ้าบ่แล้วจั่งใดค่อยมาต่อเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะลงมือเฮ็ดกันเลย ก็ได้เฮ็ดมาจนเข้า สิเข้าอันสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิมาต่อไม้ตัวนี้ค่ะพี่น้อง นี่เพราะว่ามันยาวบ่ถึงเนาะค่ะเนาะเราก็สิกั้นไป กั้นไปจนฮอดพี่เลย นี่อันนี้เป็นส่วนเกินเราก็ตัดออกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพี่น้องค่ะฝนแล้วค่ะฝนเริ่มตกมาละ ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า ว่าฝนสิตกไหมถ้ามันตกค่อยๆเราก็พอสิเฮ็ดแล้วค่ะแต่ถ้าตกแฮงเราก็บ่แล้วเนาะค่ะเนาะ มาค่ะเฮ็ดกันเลย ก็เหลือตกแต่งบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็ เก็บกวาดเนาะค่ะเนาะเศษขยะเศษใบไม้อีหยังพวกนี้ล่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องลองไปลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะผู้ใดมีเศษไม้ ที่เหลือเนาะค่ะเนาะเศษไม้มันบ่ได้ใช้ประโยชน์หยังเราก็เอามา ดัดแปลงได้ค่ะพี่น้องค่ะนี่ เดี๋ยวมาคอยเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าถ้าเราปลูก แบบเอ่อ บัก เขือเทศบักพริกบักแตงอิหยังเสร็จแล้วมันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวเรามาคอยเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นรั้วที่ MAILY เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ นี่ เดี๋ยวเฮ็ดกัน MAILY BAN BAN เฮ็ด ด้วยสองมือเรานี่แหละค่ะพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็สิออกมาเองเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าบ้านอีกหม่องหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าบ้านอีกหม่องหนึ่งค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นหน้าบ้านเฮ็ดที่แรกที่แรกเลย ที่แรกเลยเฮ็ดนี่แหละค่ะพี่น้องมันบ่ทันได้งามปานใดบ่ทันได้ดีปานใดแต่ว่าก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะค่ะเนาะ นะคะ ค่ะพี่น้องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาประมาณนี้ ก็เก็บกวาดแล้วเรียบร้อย ก็เบิ่งดูดีก็เก่านิดนึงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวถ้าเราปลูก พวก ผัก บักแตงบักเขือเทศมันก็สิเป็นอีกไม้แบบนึงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้ปลูกบ่ทันได้ได้เที่ยค่ะพี่น้องก็รออีกนิดนึง รออีกนิดนึงนะคะ เฮ็ดเพิ่มมาอีกไม้ตรงนี้ค่ะพี่น้อง เพิ่มมาอีกคือตรงนี้ เห็นแล้วมันเป็นมันมันมันบ่ครบจั่งใดบ่ฮู้ก็เลย นี่แหละค่ะเฮ็ดแป๊บเดียวก็แล้วค่ะมองน้อยๆเนี่ย นี่แหละค่ะพี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะเศษไม้ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะขอให้มีความสุขกับทุกคนค่ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ